สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกับ การเจอกันกับสัตว์ มากมายนะคะ เป็นคู่เป็นคู่เลย เดี๋ยวให้เขามาวิ่งแข่งกันดีกว่า ตัวแรกวิ่งแข่งระหว่าง buffalo แล้วก็ elephants นี่ ทุกคนมาดูกันดีกว่า one two three ตัวไหนจะไป ออกนอกเส้นทางแล้วหนึ่ง วิ่งไปข้างหน้าแล้วหนึ่งนู่นทุกคน โอ้โห ผู้ชนะหัวทิ่มไปแล้ว ส่วนนี้ออกนอกเส้นทางนะคะ ไม่เป็นไรเรามาดูคู่ถัดไปดีกว่า นี่ elephant แข่งกันกับ เจ้า ไดโนเสาร์นี่ สีแดงทั้งคู่เลย เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันดีกว่าอ้าว ไปเลย ยูฮู ไปเลยสิคะ โอ้โห ไปแล้ว เกาะกันไปแน่นๆเลยนี่ ยอดไปเลยอ้าวพาเลี้ยวไปไหน เจ้า elephant จะพาไดโนเสาร์ไปไหนแล้ว โอ้โห น่ารักที่สุดเลยอะเดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปของเราดีกว่านะคะ อ้าว cow กับ cow เหมือนกันแต่คนละสีนะคะอ่ะ เปิดไปแล้วตัวหนึ่งยืนอยู่กับที่แล้ว ตัวหนึ่งไปแล้วทุกคน โอ้โห รวดเร็วจริงๆเลยโอ้เย มาดูคู่สุดท้ายของเราดีกว่า ระหว่างเจ้า pink elephant กับ zebra ตัวไหนจะไปเร็วกว่ากันอ่ะ พี่ zebra ออกไปก่อนอ้าว นี่โอ้โห โอ้โห พี่ zebra ของเราไปแล้ว โอ้โห ทุกคนเป็นการวิ่งแข่งที่ แบบว่า ไปคนละทิศคนละทางไปเลย โอเค ทุกคนคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ